ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผม นี่ก็เป็นเวลา สามทุ่มกับอีกยี่สิบสามนาทีนะครับพ่อควานก็เพิ่งทานข้าวทานปลาเสร็จเนาะ เดี๋ยวพ่อควานจะไปส่องดูน้องว่าน้องหลับหรือยังนะครับผมเนาะเดี๋ยวตามพ่อควานไปเลยนะครับแม่แม่จ๋า สวัสดีครับแม่แม่จ๋าก็ขอบคุณนะครับผมเนาะ ขอบคุณสำหรับออเดอร์นะครับแม่แม่ที่มอบให้กับน้องแสงได้อิ่มทุกมื้อและก็หลับฝันดีอย่างที่แม่แม่เห็นนะครับตามที่พ่อควานพูดไว้เลยนะครับว่า ประมาณสองสามทุ่มครึ่งน้องก็หลับนะครับก็ตามที่พ่อควานบอกไว้นะครับแม่แม่จ๋าก็พ่อควานก็เพิ่งทานข้าวเสร็จเนาะก็หลังจากปิดไลฟ์มาก็ทานข้าวเสร็จแล้วก็ ก็ไปส่องน้องครับก็เห็นน้องหลับ แบบ ดีใจนะครับคืออิ่มแล้วหลับสบายนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับหลับฝันดีครับขอบคุณครับผมบ๊ายบาย